3 กิโล 7
ครับ
อาขาเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละ40ค่ะ
ครับ
คนนี้คือหนึ่ง ทำได้
มีคนมาหรือยัง
ยังไม่มีเลย
ในส่วนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ก็จะให้ตั๋วมา2ใบ ค่าเข้าอุทยานเนี่ยก็คือคนละ 40 บาท แล้วก็ค่าที่จอดรถ 30 บาทค่ะทุกคน เมื่อเราได้ตั๋วแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะเดินกันเลยทุกคน ระยะทางในการเดินเนี่ยไปกลับก็จะอยู่ที่ 7 กิโลเมตร ประมาณ 3 ชั่วโมง มาถึงคนแรก บรรยากาศแอบวังเวงนะทุกคน
โอ้สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานน้ำตกกรุงชิงนะในวันนี้เนี่ย ก็จะเดินเท้าเลย ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร เพื่อไปดูน้ำตกว่าเป็นยังไง น้ำตกกรุงชิง ตอนนี้เราน่าจะเดินทางมาประมาณเกือบ 1 กิโลประมาณ 700 เพราะว่าเมื่อกี้ป้าย 300 เมตร ซึ่งระยะทางเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3 กิโล 500 เมตร เราก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามที่เห็นมาคนเดียว ไม่มีใครมาด้วย ทริปแรกคนเดียว เปิดประสบการณ์ใหม่ตัวเองอีก โอเคไปต่อโหใหญ่มาก ต่อทุกคนและนี่ก็คือต้นชิง หรือว่าเป็นที่มาของชื่อน้ำตกกรุงชิง
ในระหว่างทางที่เดินนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงซอกแซกตามกิ่งไม้ตามพุ่มไม้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็แอบตกใจนะว่าเสียงอะไร แต่ว่าเดินไปเรื่อยก็ชิน แล้วก็ได้ยินเสียงนกเสียงจักจั่นจิ้งหรีดเยอะแยะเต็มไปหมดก็ลุ้นแล้วก็สนุกดี เมื่อใกล้ถึงน้ำตกนะคะทุกคนเราก็ต้องเดินลงบันไดไป ซึ่งมีความชันมาก ท้าทายกับเขาเราไปอีก
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะทุกคน แต่ดูทางลงไปดิยืน แล้วดูทางที่เราจะต้องลงไปครับทุกคน น่าน่าน่านู่นไปถึงนู่น เจ้ามดเรียบร้อยฮะ เดิน ไม่ทันดูมัน เรียบร้อยกัดแล้ว นี่ฮะร่องรอย เรียบร้อย ไปต่อ
ต่อไปนะคะ ตัดไปโหมดชื่นชมธรรมชาติกันเลยทุกคน โอ้โห หันมาดูสีหน้าแววตาของตัวเองแล้วแบบ โห ดีใจอะไรเบอร์นั้น
ทุกคน ด้านหลัง คือน้ำตกกรุงชิง ส่องนก มาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
โอ้หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งอ๋อ เชี่ยวชาญ โอเค ขอให้เจอนกครับ บ๊ายบาย ขอให้เดินแบบไม่เหนื่อย
ครับโอเคครับ
แต่ว่าทางสวยมาก
ครับผมโอเค
และแล้วนะคะ ก็จบทริปการเดินทางคนเดียวแล้ว ซึ่งเป็นทริปที่พิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าเราจะสามารถออกไปทำอะไรคนเดียวได้หรือเปล่า ซึ่งคนที่รู้จักส่วนตัวเนี่ยเขาก็จะถามว่า เออ ไปคนเดียวจริงเหรอ ทำได้เหรอ อันนี้ก็เราก็ยังกลับมาถามตัวเองนะว่าเราจะทำได้ไหม แต่วันนี้เนี่ยก็คือเราทำได้แล้ว แล้วเราก็จะเก็บพวกภาพแบบนี้หรือว่าวิดีโอนี้เนี่ยเก็บไว้ดูว่าครั้งหนึ่งเราก็ทำมันได้